โอเคครับ สวัสดี ผม ZinnEarl ครับ ก่อนเริ่มคลิปนะ คลิปนี้มีคำหยาบและ คลิปนี้ jump scare เยอะมาก ใครกลัวผีก็ปิดปิดเถอะ หรืออยากดูก็ดูต่อ แต่ต้องทนทนกลัวผีหน่อยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม ZinnEarl หรือว่าชื่อเก่าก็คือคาฮิล่านั่นแหละ วันนี้ผมอยู่ใน map Minecraft นะครับ ชื่อ map ว่า Escape from the Mind หรือว่าแปลก็คือออกจากความคิดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกัน เดี๋ยวไม่เอาเครดิต เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปอ่านกฎก่อนแล้วกันนะ ข้อ 1 ห้ามพังบล็อก ห้ามโกง เสียงเปิดให้สุด โอเค เดี๋ยวผมจะลดเสียงคลิปด้วยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ดังเกินไป เราแป๊บนึงขอโทษขอโทษ เดี๋ยวไปปรับก่อนนะครับ นี่ไง ไม่ใช่ broadcast audio เอาเสียงให้100เลยนะครับ ส่วน อันนี้ music นี่หว่าขอโทษขอโทษดูผิด เสาเรื่องออกเป็น100ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลดเสียงตรงแถบตรงนี้นะครับ ให้มันน้อยลงนะฮะ Render distance 6 chunk โอเค เดี๋ยวปรับตามเขาก่อนนะครับ โอเคกลับมาก่อน Render 6 chunk โอ้อย่างน้อย หมด นี่ต่ำสุดแล้วนะ ใส่หูฟังเพื่อเสียงที่ดีขึ้น ผมไม่ใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวไปประตูตรงนี้ เดี๋ยวไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะครับ ปราสาทเล็กๆ ที่ถูกค้นพบ ในกลางป่า เป็นที่คนแถวนั้นพูดว่าเป็นที่ที่สิงสถิตของ Herobrine คนที่เข้าไปในปราสาทนั้น ได้รับข่าวว่าหายไปตลอดกาล คุณถูกว่าจ้าง ให้ไปค้นสืบหาข้อมูลที่ปราสาท เพื่อหาคนที่หายไป และหาความจริงและค้นหาความเป็นจริง โอเคนะเรื่องประมาณนี้นะ เครดิต The Map map สร้างโดย Virus X 728 ครับ Sound โดย Mojang Texture สร้างโดย Virus X 728 ไปเล่นกัน map นี้มี jump scare โอเค กดปุ่มเพื่อเล่นไป พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ ออกจากจิตใจแล้วก็คือหมายแปลว่าความคิดและจิตใจนะครับ จริงๆจิตใจหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะเออความคิดแหละ สร้างโดย X Virus นะครับ ที่ป่าสวยดีแฮะ ออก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 จากป่าออกจากป่า <laughs> แบบให้เข้าไปในนั้น แต่ผมไม่เอา จะออก กูผี เดี๋ยวสรุปหาทางออกไม่ได้อีก นั่นไง เค เดี๋ยวกลับเข้าไปเล่นแบบปกติก่อนนะ โอเค ปราสาทกลางป่า ทำไมป่าโล่งจัง นี่ครับปราสาทที่เขาว่าในเรื่องนะครับ ไปเข้าไปค้นหาข้อมูลกันเลย โอเค อุ้ย ตกใจเว้ย เอา ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังมองเดินผ่านป่า เขาบอกว่าเราควรจะออกจากที่นี่โดยการ ออกทางโถขี้ครับ toilet เนี่ย โถขี้ ก่อนอื่นเราต้องไปหายาที่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ก่อน เดี๋ยวเอาอาหารมาด้วย เพื่อ เอาไว้เผื่อว่าเราจะหิวตายนะครับ เอาของที่เป็นอย่างอื่นมาด้วย เผื่อมันจะจำเป็นในอนาคตนะครับ เฮ้ย ตัวใครอะ มีอะไร Potion Recipe ก็คือ สูตรของการทำยานั่นเองครับ เดี๋ยวดูกล่องในห้อง แล้วไปแล้ว ในนี้มีอะไรไหม มี Nether Wart ครับ ในนี้ล่ะ ไม่มี ใต้เตียงก็ไม่มี หมดแล้วนะ นี่ก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองอ่านหนังสือกันเลย สูตรในการทำยา ใส่ glowstone ลงไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรง อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะ ใส่ dragon breath เพื่อให้มันกลายเป็นยาปลาแบบปลาเป็นควันควันติดพื้น โอเค รู้อยู่แล้วนะ Water โอเค Aqua Water Potion of Swiftness เดี๋ยวเราจะทำ Potion of Water Breathing เราต้องการปลาปลากระเป้า แล้วกูจะเอาปลาปลากระเป้าจากไหนวะ จะเอาปลาปักเป้าจากไหนวะ เฮ้ อะไรอ่ะ โอ้โห เธออาจจะต้องการมันนะ เกมมันเขียนว่า หาก้อนอิฐที่มีทองที่มีสีทองแปะอยู่ แล้วเธอจะเจอฉันเอง ก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวตรงนี้ค่อย จัดการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำยาก่อน เอ๊ะในเฟอร์นั้นมีอะไรไหม นี่ไง มีปลาเป้าเก็บไม้มาด้วย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเปิดถังเอาตักน้ำมาสองเอาได้ขวดเดียวเองเหรอ ไม่เป็นไร ตักจากนี้ก็ได้ ครับ แล้วก็ใส่ Nether Wart ลงไปนะครับ Gunpowder ใส่เพื่อให้มันยาวขึ้นนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ gunpowder ใส่ให้มันเป็นยาปลา เดี๋ยวเราก่อน เราจะทำการเป็นพ่อมดนะครับ ปรุงยากันก่อน เค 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 ได้ละ แล้วก็ใส่ puffer fish เข้าไป เราก็จะวิ่งไปวิ่งมารอนะครับ ยังไม่เสร็จเลยเหรอวะนานจังวะ โอเค นานนานนะเนี่ย โอเคครับ เสียงนี้แสดงว่าเสร็จแล้ว ถ้ายา water breathing มาแล้ว เดี๋ยวเราอ่านก่อนนะ เราต้องมียา water breathing ก่อน โอเค เราได้แล้ว แล้วเราก็อันนี้เอาทางโถขี้นะครับ โอเค water breathing นี่ไง ใช้ puffer fish กับ aqua water โอเค พร้อมนะ กระดกเข้าไป ดกแล้วโดด เดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นอะไรบ้างอ่ะอ๋อ เป็น particle น้ำครับ ขอโทษ ขอโทษ โอเค เราต้องไปถึงไปทางนี้เนาะ นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ทางท่อระบายน้ำคุกนี่น่ากลัวแฮะ ทางนี้น่าจะเป็นทางตัน เพราะว่าเป็นทางเดียวกับท่อระบายน้ำนั่นไง เท่าไหร่เนี่ย 2 นาทีพออยู่แล้ว ขออย่าไป jump scare ระหว่างทางนะ อะไรอ่ะ มีทางแอบอีกเหรอ เดี๋ยวเราไปทางหลักที่เราเจอก่อนนะครับ ถ้ามี jump scare ผมมาตกใจนะ โอ้โห สวยดี สวยดี นี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้ เป็นชั้นหนังสือครับ มีกล่องด้วย เก็บมาให้หมดครับ เขียนว่าอะไรเอ่ย ให้เอากุญแจมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วเรานี่เป็นบัลลังก์ครับ บัลลังก์อะไร อ๋อ นี่มีอีกแล้ว อะไร อ่านก่อนนะ What for the king henchman maybe he may be treacherous but don't understand him ให้เรา ฉันได้ยินบางอย่างเปิดขึ้น เมื่อกี้ครับ ตรงป้ายบอกว่าให้เราหา King Henchman ครับ เขาอาจจะไม่มีตัวตน เขาอาจจะไม่มีรูปร่าง แต่เขาก็มีตัวตนอยู่ โอเค แต่ตอนนี้เราต้องมาหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อน คือเกมมันบอกว่าเราได้ยินเสียงอะไรเปิดขึ้นนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นี่ไงประตูตรงนี้เปิด เข้าเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นทางยาวเว้ย โว้ยเฮ้ย Herobrine ควย <laughs> กูไม่เดินต่อได้ไหมฮะ ไม่เดินต่อได้ปะ เมื่อกี้ตัวลอยแล้วนะ ไม่เดินต่อได้ปะ กลัว อะไร เขาหยาดเดินไปยังไปเขาหยาดไม่ได้นะครับ วิ่ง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 โอ้ยหยิดแม่คิงเฮชแมนคิราชาคิงเฮชแมนกูขอโทษ sorry เอาทางทัน ห้องตายคิงเฮชแมน ขอโทษ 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 สงสัยต้องไปเขาหยาดครับ ผมว่าเขาหยาดมันน่าจะ อ้าวไปไม่ได้ เราวิ่งกลับเรือ คิงเฮชแมนตามกูอยู่ปะ ว้ายหยิดแม่เอ้ย ขนลุกครับ ขนลุก ขาคนขาลุกหมดแล้วเมื่อกี้ อ้ายตกใจ ตกใจ เดี๋ยวอ่านก่อน เล่ามันกัน มีรูอยู่ตรงคุกครับ แล้วมีรูอยู่ตรงเขาเรียกอะไร ceiling ผนังปะ เราต้องไปหา ladder นี่ไงรูตรงผนัง เราต้องไปหา ladder แล้วก็ปีนขึ้นไป นี่ไงรูที่เราเจอตอนแรก กล่องที่เราเจอตอนแรกด้วย นี่ไงหน้าคุกที่เราเจอตอน เดี๋ยวจะลองเดินหาแถวเดินดูแถวนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีก็เดี๋ยว คือจริงๆแบบนี้เนี่ยครับ ยาวมากเลยตั้ง 40 นาที ผมก็เลยคิดว่าจะตัดเป็น 3-4 ตอนเอาจะดีกว่า เพราะเดี๋ยวเครื่องผมจะรับไม่ไหว ขอให้มีความสุขครับ เจอกัน part หน้า